ฝนตกเป็นเหตุครับ ฝนตกเป็นเหตุ เละเป็นโจ๊กเลยครับ นี่ก็ไปตัดหญ้ามาให้กินครับ หญ้าหวายครับ ตามบ่อปลาครับผม ขอบคุณนะครับ ที่รับชมครับผม รอบๆ คอกก็เล็กแบบนี้แหละครับ ฝนรินครับ เมื่อคืนทั้งคืน วันนี้ก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดทั้งวันครับ